วันนี้เรามีภารกิจนะครับ พาน้องโซโบนะครับ เดินทางไปหาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่มหาชัยนะครับ ไปเป็นลูกชายร้านทองนะครับ วาสนาดีสุดๆครับ ตอนเกิดของน้องโซโบครับ หน้าตาน่ารักครับ อันนี้ก็คืออายุครบสองเดือนนะครับทำวัคซีนนะครับถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ พร้อมป่วนบ้านใหม่เลยนะครับ ก่อนเดินทางเราก็จะมีการตรวจเช็คนะครับ ว่าร่าเริงแข็งแรงนะครับขับถ่ายเป็นก้อนดีหรือเปล่า นะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางเลยนะครับ ตอนเขาเกิดมาเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมดสองตัวนะครับ หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ เด็กๆก็ดูไม่ออกครับ ลักษณะหน้าตาคล้ายกันไปหมดครับ อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เขาอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เริ่มมีลักษณะเอกลักษณ์ประจำตัวเลยครับ มีแววตา มีลักษณะความสวยงามให้เห็น นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จองน้องตั้งแต่ไซส์ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินทางถึงแล้วนะครับ ที่มหาชัยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รอรับด้วยความตื่นเต้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเจ้าของส่งมาให้ดูครับ น่ารักแล้วก็ขี้อ้อนสุดๆไปเลยครับ เห็นเขาไปดีมีความสุขแบบนี้นะครับ ในมุมของฟาร์มเราก็มีความสุขไปด้วยเลยครับ และใครต้องการติดตามดูน้องโซโบนะครับ ตามได้ใน ไอ จี นี้เลย